เอาละวันนี้เนาะอัญญาคูบาอ่อนน้อยได้มาที่แม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารเนาะมาลอยอังคาร กับคณะสายบุญ ที่ได้นิมนต์มาวันนี้ก็จะบรรยากาศ ในการร่องเรือลงโขงเนาะเพื่อไปลอยอังคารก็คือกระดูกเท่าฐาน ของยติธรรมเนาะ ลอยอังคาร ตอนนี้เราก็ขี่ เรือมาเรื่อยๆเนาะยังไม่ถึงจุด ที่เราจะ ทำพิธี ลอยอังคารเนาะ
มาลอยอังคาร จะมาวันอาทิตย์เนาะแต่ว่าเรามาลอยอังคาร เอาวันนี้ญาติพี่น้อง
ไปโรยดอกไม้เด้อ ไปโรยดอกไม้ก่อน
ไป ว่า มันไปมันไปได้ก็ได้ เออ มันวินเนาะเบิ่งคลื่นน้ำกับวิน
ปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโย
ตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติ
รวบรวบมาเบิดเลย โยนไปทั้ง หางเรือนะครับเด้อ
หัวเขาดังอามาไปหมู่เฮาก็ได้
ของกับเงินน่ะเนี่ย
ไปไปญาติพี่เพื่อนพี่น้องเด้อ อย่าคู่เพิ่นโปรยแล้วก็แล้ว เอาน้ำมาเนี่ย ล้างมือเนี่ย โปรย กระดูก
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา